ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะผ่านไปแล้ว3คลิปนะคะ ค่ะผืนนี้ราคา500บาทนะคะ500บาทค่ะสวยงามมากเลยค่ะ500บาทแต่ มันจะมีรอยขูดรอยเขียนอยู่นะคะ ค่ะรอยขูดรอยเขียนอยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะนิดๆหน่อยๆอยู่ข้างบนนะคะรอยขูดรอยเขียนนะคะ ค่ะแต่ไม่มีใช่ผ้าผูผ้าเปื่อยค่ะเป็นรอยขูดรอยเขียนนะคะ ค่ะราคา500บาทค่ะ ค่ะรหัส4นะคะ500บาทมีตำหนิรอยขูดเขียนอยู่ข้างบนนะคะเหมือนเป็นจ้ำเป็นจ้ำค่ะเหมือนแมงแทะนั่นแหละค่ะคนเฒ่าเพิ่นเอิ้นว่ามดกัดเพิ่นนะ คนเฒ่าโบราณเพิ่นว่ามดกัดค่ะมดกัดค่ะอยู่ข้างบนนิดๆนะคะช่วงกลางไม่มีบาดแผลนะคะมันจะอยู่ข้างบนค่ะ ค่ะราคา500บาทค่ะผืนนี้นะคะ500บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะนี่ก็500บาทนะคะคลิปนี้คลิป500ค่ะมือสองค่ะ ค่ะจะมีแผลอยู่ข้างบนนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะแต่ช่วงกลางไม่มีค่ะแต่อยู่ข้างบนค่ะอยู่ข้างบนตรงนี้ค่ะมันเป็นเหมือน ค่ะเหมาะถ้าแบบนี้ค่ะไม่มีปัญหานะคะเราเอานุ่งไว้ขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะค่ะแล้วก็ข้างล่างก็ ค่ะ มันเป็นเหมือนเส้นยืนขาดนี่แหละค่ะคุณแม่ดูแล้วค่ะเส้นยืนขาดแล้วไม่ใส่เอาอยู่ริมนะคะมันอยู่ริมบนริมล่างค่ะนี่ก็ราคา500บาทค่ะแต่ช่วงกลางไม่มีบาดแผลอะไรนะคะ ค่ะอยู่ในสภาพดีสภาพใหม่ค่ะมันเหมือนแมงเหมือนแมงกระสาบกัดแบบนี้ค่ะแมงสาบกัดนะคะ ค่ะเหมือนแมงสาบกัดนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะราคา500บาทค่ะนี้ก็เป็นลายโฮนลายเก่าลายโฮนนะคะ500บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ500บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ500บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะผ้าผืนนี้ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะสวยมากเลยค่ะผ้าผืนนี้นะคะเป็นของเก่าของโบราณค่ะ แต่มันจะมีชายแหว่งตรงนี้ค่ะ ชายแหว่งตรงนี้ก็ตัดให้ลูกนั่นแหละค่ะตัดใส่กระเป๋าให้ลูกนะคะเดินทางนะคะ ค่ะเรานุ่งเราขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะ ค่ะเอาขึ้นข้างบนนะคะค่ะไม่มีปัญหานะคะ ไม่ใช่ผ้าผูผ้าเปื่อยแต่เรานุ่งอยู่ในสภาพแบบด้านกลางแบบนี้ดีหมดทั้งผืนไม่เป็นไรนะคะอันตรงนั้นค่ะตัดกรรไกรตัดใส่กระเป๋าให้ลูกเดินทางไปต่างจังหวัดค่ะไปบ้านเฮาวาไปทำมาหากินหาอยากหาเงินหาทองนั่นแหละจ้ะ ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะลายโฮนของเก่าของโบราณค่ะสวยงามมากค่ะเนื้อผ้าหนาละเอียดนะคะ หนาละเอียดมากเลยค่ะเป็นเนื้อผ้าเกรดดีค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะถ้าไปนุ่งก็ เอาไปตัดสำเร็จหรือเอาไปนุ่งเลยก็ สวยค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยค่ะ500 บาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะอยู่ที่500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะผืนนี้500 บาทนะคะสวยค่ะเป็นลายโฮนเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะเป็นเนื้อผ้าเข็นค่ะเขาเรียกว่าไหมเข็นค่ะ ไหมเข็นนี่ค่ะจะเนื้องามมากค่ะมันเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนด้วยแล้วก็เป็นงานเก่างานโบราณค่ะ ค่ะเนื้อผ้านี้ค่ะเป็นน้ำมันอยู่เลยค่ะดูคุณแม่ดูค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะแต่เป็น ค่ะตรงที่นั่นแหละที่เหมือนคุณแม่ชี้จุดนั่นแหละค่ะค่ะ500 บาทค่ะผืนนี้ก็500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทนะคะค่ะเป็นผ้า500 บาทค่ะ ค่ะเราจะไปตัดกางเกงตัดกระโปรงค่ะ500 บาทนะคะ ค่ะรหัส20ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะเป็นพวกผ้า500 บาทราคา500 บาทค่ะ ค่ะท่านตัดกระโปรงค่ะท่านก็เลาะออกมานะคะท่านตัดกระโปรงแล้วก็เลาะออกมาเป็นผ้าผืนธรรมดาค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะผืนนี้ก็500 บาทนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทนะคะ ค่ะผืนนี้ 400 บาทค่ะไม่ใช่500 บาทค่ะมีรอยแหว่งด้วยค่ะท่านจะไปตัดนะคะถ้าท่านจะไปตัดนะคะ ค่ะมีบาดแผลค่ะ400 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะมีรอยบาดแผลค่ะ400 บาทค่ะท่านจะเอาไปตัดกางเกงตัดกระโปรงค่ะแปรรูปได้ค่ะผืนนี้400 บาทนะคะ ค่ะราคาไม่ตรงกันนะคะมันอยู่ในคลิปเดียวกันค่ะ ค่ะ400 บาทค่ะ ค่ะสวยค่ะ เอาไปตัดกระโปรงค่ะตัดกระโปรงตัดกางเกงแปรรูปค่ะเราไปแปรรูปนะคะผ้าไหมเนี่ยค่ะแปรรูปขึ้นมาแล้วสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะผืนนี้400 บาทนะคะ ค่ะเอาไปแปรรูปให้ช่างเขาแปรรูปให้ค่ะ
1 52
ค่ะนี่ก็400 บาทค่ะ
4 5 6 7 8 9
ค่ะนี่ก็500 บาทนะคะเป็นลายช่องทางน้ำไหลนะคะผืนนี้5ตะกอค่ะ ค่ะ500 บาทเป็นผ้า5ตะกอนะคะ ค่ะผืนนี้ค่ะ5ตะกอนี่ค่ะลายช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะไม่มีรอยขูดเขียนนะคะค่ะเป็นผ้า5ตะกอลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ5ตะกอลายลูกแก้วไม่มีตำหนินะคะไม่มีรอยขูดรอยเขียนนะคะเป็นผ้าช่องทางน้ำไหลค่ะค่ะนี่ก็500 บาทค่ะ500 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้า5ตะกอค่ะสวยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ5ตะกอนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นผ้า5ตะกอค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ5ตะกอค่ะเป็นผ้า5ตะกอนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะ3ตะกอนะคะ ค่ะเป็นผ้าลายค่ะลายเก่าค่ะเป็นผ้า เอาไปตัดกระโปรงตัดกางเกงหรือไปนุ่งก็ได้ค่ะรหัส29นะคะ ลายนางงามค่ะเขาเรียกว่าลายนางงามนะคะนี่ก็500 บาทค่ะไม่มีบาดแผลนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะออกโทนสีนูดๆค่ะสีทูโทนค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะของเก่าของโบราณแท้ค่ะ500 บาทค่ะไม่มีตำแหน่งนี่นะคะไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์เพื่อผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นหางกระรอกค่ะ500 บาทนะคะผืนนี้ก็หน้าไม่กว้างค่ะแต่ผืนผ้าอยู่ในสภาพใหม่นะคะผ้าใหม่อยู่เลยค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะเป็นหางกระรอกค่ะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะผ้าผืนนี้นะคะ ค่ะไม่มีบาดแผลค่ะเป็นหางกระรอกลุยซีมค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะไม่มีบาดแผลนะตามที่คุณแม่ซื้อค่ะ ค่ะแต่ผืนมันไม่ค่อยกว้างค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ ผืนนี้ก็500บาทนะคะ ออกโทนสีม่วงๆนะคะ เอาไปตัดเสื้อค่ะ ตัดกางเกงก็ได้ค่ะ ไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะ เป็นลายอันนี้ค่ะ ค่ะ เป็นลายยกขีดค่ะ ค่ะ ผ้าพวกนี้ลายยกขีดลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะ รหัส14นะคะ ไม่มีบาดแผลนะคะ เอาไปตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะ สวยค่ะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะต่อไปเลยนะคะ ต่อตรงที่ตัดสำเร็จนะคะ ผืนนี้เอว28 27 28นะคะ เป็นสีม่วงค่ะ ค่ะ คนตัวเล็กนะคะ เป็นผ้าพื้นค่ะ สีม่วงค่ะ ค่ะ ราคาผืนนี้อยู่ที่400บาทนะคะ ค่ะ ตัดสำเร็จค่ะ เป็นเอว27นะคะ ค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากเลยค่ะ เป็นผ้าสีพื้นค่ะ ออกโทนม่วงค่ะ ม่วง ค่ะ ม่วงผ้าเทพค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่400บาทค่ะ นี่ค่ะ400บาท2ผืนเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็500บาทนะคะ ค่ะ เอว30ค่ะ เอว30 500บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เอว30 500บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับนะคะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ อยู่ที่500บาทค่ะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะ นี้ก็500บาทนะคะ ตัวนี้ผ้าป้ายนะคะ500บาทนะคะ เอว26นะคะ ค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่เป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะ ผ้าป้ายแบบนี้ค่ะ ขยายออกได้นะคะ เพราะว่ามันเหลือเยอะอยู่ค่ะ ค่ะ นี้ก็500บาทค่ะ ค่ะ ขยายได้ค่ะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็500บาทนะคะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ500บาทนะคะ ค่ะเอวค่ะ เอว32ค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ สวยค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ รหัส17นะคะ ค่ะ ราคา500บาทค่ะ เป็นมือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่านะคะ ค่ะ ราคา500บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500บาทค่ะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะนี่ก็เอว32ค่ะราคา500บาทนะคะเอว32ค่ะนี่ก็ตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่นะคะค่ะเป็นผ้าพวกนี้ค่ะผืนนี้ยกขีดนะคะผ้ายกขีดค่ะรหัส3ค่ะเป็นยกขีดนะคะ ค่ะผ้าลายยกขีด5ตะกอค่ะค่ะหน้านางค่ะเข้ามาตัดสำเร็จนะคะพร้อมใส่นะคะ500บาทนะคะค่ะเป็นสีน้ำทะเลค่ะ ออกโทนสีเทาๆนิดหนึ่งนะคะสีเทานะคะ ค่ะ500บาทค่ะเอว32ค่ะสีเทาค่ะ ค่ะตัดสำเร็จนะคะผืนนี้เป็นผ้ายกขีด5ตะกอนะคะ ค่ะยกขีด5ตะกอเนื้อหนามากเลยค่ะตัดสำเร็จค่ะ ค่ะผืนนี้เอว30นะคะค่ะหมายเลข32ค่ะ ค่ะนี่ก็ตัดสำเร็จค่ะซิปข้างค่ะเอว30ค่ะ ค่ะอยู่ในสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะราคา500บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ500บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ค่ะเอว30นะคะลายเก่าลายโบราณค่ะลายพวกนี้ค่ะเป็นลายโฮนเปราะค่ะสวยค่ะ ค่ะราคา500บาทค่ะเอว30นะคะคนตัวสูงตัวหุ่นดีนะคะผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ